HacLiT。
โย one one two โยโอเออเออเฮ้ยชะฮะ อ่ะเปลี่ยนโย โยโยโยเฮ้ย วัทีโชโอ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด เปลี่ยนท่า นี่พอฮึวิพอโอ้ มันฮู two three four เออเออเออตอม กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยวันนี้อยู่กับโอ้ยกำลังมันนะโอ้ย เอ้ย เย้โอ้เดี๋ยวหยุด กับสวัสดีท่านผู้ชมทับ กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ
やる気が止まらないですよ。
แฮร์รี่กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม idolypride นั่นเองนะครับก็
どうして次のライブですよ。
ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้
サニピはいつでも OK ですよ。
แหมเปิดกับเกมใหม่มาอย่างนี้มันก็ต้องเป็นกาชาแน่นอนถูกไหม
入院してた頃に書いてた
ที่จริงอ่ะ ช่วงนี้ม
やってみたかったリストですが、すっごい勢いで消化してます。
ีติดเกมกาชาไว้ก็คือ ที่เพิ่งเล่นไปใหม่ๆสดๆร้อนๆก็คือ Blue Archive แล้วก็ที่มาตามเก็บอยู่ตอนนี้ก็เป็น D4DJ ซึ่งเก็บเพชรอยู่
さっきから
แล้วก็เกมนี้นะครับก็คือเกม idolypride
サクサクのとんかつを想像してたらお腹が空いちゃって。
นะครับซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเราจะมาบริหารจัดการในการที่เราจะมาคุมไอดอลของเรานะครับยังไงไม่ใช่
一緒に食べに行きませんか？今日はどうしましょう。
เหมือนเราเป็น manager เพื่อที่เราจะคุม
どうするのが一番いいのかな。
ไอดอลของเราให้มีศักยภาพแล้วก็มีแฟนๆฐานแฟนคลับมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ๋อนี่ manage นี่นะครับ
お疲れ様です。
ก็จะเป็นตรงนี้นี่เห็นไหมครับซึ่งตัวละครที่เราเอาลงไปเนี่ย ก็เอาลงไปเล่นเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีฐานแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
いいライブだったな。
นะ ก็ตอนนี้ อย่างที่เห็นก็
もっと皆さんのお力にならねば。
ยังมีคนที่ศูนย์อยู่เนาะแล้วก็บางคนก็ โอ้โหแฟนนี่ขึ้นไปเยอะนะครับซึ่งเราก็ต้องบริหารจัดการแล้วก็ยังมีการถ่าย photo shoot นะครับเป็นการที่แบบ การไปออกไลฟ์ในแต่ละครั้งนะครับเราก็จะมีให้
白石
เราถ่าย photo shoot เนาะนี่แบบ
どうぞ
เราจะมา
大ギャル
ใส่เป็น
どうぞ。
ตัววงอะไรอย่างนี้ก็ได้ให้ match กับเพลงอะไรประมาณเนี้ย เนาะก็ประมาณนี้เนาะแต่เนื้อหาหลักของเราวันนี้ก็คือ กาชาตอนนี้เรามีอยู่ 6,700 เอ้ย 6,870 เพชรนะครับซึ่ง ตลอดเกมนี้เนี่ยจะมีการเปิดกาชาประมาณ 3,000 3,000 หรือ 2,700อันนี้ไม่แน่ใจอะไรคือ save หนึ่งวะเนี่ย อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวอะไรคือ save หนึ่งอ่ะ ช่างมันเถอะก็นะครับสำหรับเกมนี้กาชาน่าจะอยู่ประมาณ 2,700 นะครับกาชาการเปิดเนาะ แต่เนี้ย ที่มันมีบอกว่าลบ300 diamond ผมก็เลยตีความไปได้ว่ามันอาจจะเปิดประมาณ10 โลคือ 3,000 นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ย ก็เกมไอดอลอะไรพวกนี้มันเติมโหดอยู่แล้วครับเนาะ โหดไงเดี๋ยวให้ดู 9.99 ประมาณ500 บาทนี่เท่าไหร่อะ ประมาณ 500 กว่าบาท600ได้ประมาณนั้น นะเนี่ยโอ้โหคือมันแพงมากครับ ก็เข้าใจแหละเนาะเกมไอดอลพวกนี้เขาทำเพลงอะไร แล้วก็ตัวที่อยากได้คุณก็สามารถไปกดเพื่อเอามาให้ได้ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกดครั้งเดียวโอเค ตกใจนึกว่าให้กดได้ก็จะมีเพชรฟรีนะครับเพชรแจกก็เหมือนกับเกมญี่ปุ่นทุกๆเกมเลยนะครับก็จะมีเพชรฟรีกับเพชรแจกนะครับซึ่งเพชร เพิ่งไม่ใช่เพชรฟรีกับเพชรแจกเพชรแจกกับเพชรซื้อก็เพชรฟรีกับเพชรซื้อเพชรฟรีกับเพชรซื้อซึ่งเพชรซื้อเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าประมาณนี้เนาะ ซึ่งให้เราไปจับจ่ายใช้สอยกันนั่นเองนะครับเพื่อให้เกมมันมีรายได้เนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเกมมันก็จะปิดตัวลงนะครับก็ควรสนับสนุนกันไปเนาะอย่างผมก็ในอนาคตอาจจะมีนะครับถ้ามันมีตัวที่ ไม่ใช่มีตัวคือถ้าตัวโอยผมมันมาแล้วเนาะก็คือตัวอิจิโนเซะนะครับเผื่อใครไม่รู้จัก เผื่อใครไม่รู้จักเราพาไป ทำความรู้จักกับอิจิโนเซะที่ผมโปรดปรานและชอบจะจัดเลย เดี๋ยวนะมันต้องมาตรงไหนอิจิโนเซะนี่ครับนี่อิจิโนเซะ ซึ่งเป็นตัวละครใน idolypride ซึ่งเรื่องนี้เกมนี้ทำเป็นอนิเมะมาก่อนด้วยนะครับซึ่งใครไม่เคยดูสามารถไปดูกันได้เนาะอิจิโนเซะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากแล้ว <laughs> ไม่ชอบได้ไงสาวผมทอง <laughs> พี่เอ้ยไม่ชอบได้ไงสาวผมทอง แต่ที่ชอบก็คือตรงที่ตอนในอนิเมะเนี่ยมันจะมีตอนชัดแดนใช่ไหมน้องน้องเนี่ยแบบแดนแล้วแบบเท่มากคือชอบเลยตรงนั้นอะ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ไหม เรามีอยู่2ตัวฟรีซึ่งจะเป็นการให้เราได้ตรงนี้ว่าเราจะได้ตัวไหน เนาะตรงนี้นะครับ4ตัว นะครับว่าเราจะได้ตัวไหนมาเนาะซึ่งก่อนไปประเดิมกับ การเปิด ตู้นี้นะครับตู้ที่เราสามารถเลือกไอดอลได้ว่าจะออกตัวแรกหรือออกตัว2นะครับเราก็จะสามารถได้ตัว1ใน2ตัวนี้นั่นเองซึ่งทั้งหมดจะมีประมาณ11 คน11 คนได้นะครับไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอีกเปล่าอย่าเพิ่งมีเลยอย่าเพิ่งมีเลยมันเยอะไป ตั๋วฟรี2ใบ ทีละใบไหมทีละใบไปทีละใบ 5 ดาวอยู่แล้วไป ไอดอลเราชอบมาก ชอบมากตรงที่ว่าการเปิดกาชา ไอดอลคือคนไหน นี่ลุงออกเป็นสีอย่างนี้ แล้ว5 ดาวครับ
もいつもと違う一面にドキッとしたんじゃないですか？
เราจะได้เป็นในส่วนของใครมีอยู่4 คน เอ้า ออกตัวนอกด้วยเหรอ โอ้เดี๋ยวนะมันออกตัวนอกด้วยเหรออ๋อมันไม่ได้ออกตัวตรงนี้ โอเคไม่เป็นไรงั้นไปกันต่อกับตัวที่2สคริปต์เลยกัน ไอดอลคนนี้คือใคร อิจิโนเซะเธอออกมา
昔からのファンの方もどうか温かい目で見てください。
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อิจิโนเซะ อุ้ย ฮะ เดี๋ยว เอ๊ะ เราคุ้นๆ โอ้โหตัวซ้ำตัวซ้ำแล้วตัวซ้ำ ทำไงอะขอไปตรวจสอบ ไอดอลลี่พอ เมื่อกี้เราได้ไอมาใช่ไหม นี่ไงไอแล้วมีระบบแต่งตัวภาพชุดอะไรนี่ก็คือถ้าเราได้ตัวหน้าตู้มาใช่ไหมอย่างเงี้ยผมได้ตัวหน้าตู้มาก็จะมีชุดให้ด้วยนะครับเราใส่ไปเลย เนาะนี่ คือจะมีชุดทำงาน ชุดทำงานแล้วก็ชุดออกไปไลฟ์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคกลับมาถึงเมนหลักเราอยู่ไหนนะ นี่ มีอยู่2870 3โลได้ไหม เรามา calculate กัน2700คูณ3โอ้ 8,100ไม่ได้2700คูณ2 5,400ได้2โล ถือว่าคอนเทนต์ไปลุย2โล2โล ได้ไม่ได้ไม่รู้อะ ชอบตรงนี้มากเลย การเปิดกาชาแม่งโคตรดูมีมิติมากขึ้นกว่าเดิม โอ้โห น้ำเงินล้วน น้ำเงินล้วน อีกสักรอบ อีกสักรอบ เฮ้ยผมอยากกดอันเนี้ยมันกดทีเดียว3อย่างนี้ได้อะ ลองดูดิ แรกไม่ขึ้น4ดาว
ドキドキするな。
โอเค ไม่ เดี๋ยวนะคือถ้ามันออกฟ้ามันก็ต้องขึ้นปะ ตึงตึงตึง ไอดอลคนนี้คือ เฮ้ยมาลุงมาตัวหนึ่ง มาละ
鈴村優言います。
ที่อยากได้อิจิโนเซะ เลอิจิโนเซะมา
小宮山愛です。
ไม่เอา ไม่
伊吹渚って言います。
อิบุกินะ ยังไม่มา
静か。
เฮียวโด3ดาวธรรมดา มาแล้วมาแล้วอิจิโนเซะ
昔からのファンの方もどうか温かい目で見てください。
อิจิโนเซะ หรือเปล่า กูถามมึงจริงนะ มึงจะออกเหี้ยอะไรก็สัก3อัน อย่างน้อยก็ได้ตัวนี่มาครับใครวะ เป็นตัวที่ผมแคสไว้อะอีกอันหนึ่งแล้วไปออกตัวนั้นโอเคกลับมากันต่อก็หลังจาก เมื่อกี้นะครับคือเกมมันตัดไปนะครับเพราะว่า มันเหมือนจะไปขึ้นวันใหม่พอขึ้นวันใหม่ปุ๊บ เดี๋ยวนะมันจะมีให้เปิดไอ้นั่นอยู่ไม่ใช่หรอวะ ไปไหนไม่รู้เอาง่ายๆก็คือได้ตั๋วมาเพิ่มใบหนึ่งแล้วกัน เหมือนเมื่อกี้เหมือนจะเห็นมีให้เปิดประจำวันไปไหนวะ โอเคงั้นก็เนี่ยแหละตัวนี้ มามันให้เปิดแล้วก็ไปฟาร์มเพชรมาเพิ่มด้วยเมื่อกี้ ก็มาลุยกันเลยดูดิ อิจิโนเซะเถอะเลอิจิโนเซะขอตัวเดียวเลย มาลุ้นกันครับ ไอต้นคนนี้คือใคร มาแล้ว
今日のライブすごく盛り上がったね。私楽しかったよ。
ไม่ใช่เลนะไม่ใช่เลอิบุกิ อิบุกิเอ้ย <laughs> อิบุกิ ไม่ใช่เลอ่ะ ผมเอาเลไว้ตัวสองนะไม่รู้จะมาไหมแต่ขอให้มา หลับตา หลับตาละ ทุกคนดูแทนผมด้วยผมไม่พูดแล้วผมจะไม่ดู มาไหม ดูแทนด้วย โอเคเอา 3 ดาวขึ้นก่อน
奥山すみれ、15歳です。
เมื่อกี้มีสีอะไรบ้างไม่รู้นะไม่เห็น
佐伯春子、17。
มีลุงไหม
一ノ瀬玲、18歳。
โอ้ย โอ้4ดาวกูนึกว่า
予定通りですね。長瀬琴乃です。
โอ้นางงาเซ
白石咲と申します。
โอ้โห
長瀬琴乃です。
จะบอลว่าตัวเดียวอะ
白石千です。
4 ตัวตัวเดียวเองเหรอ
長瀬琴乃です。白石咲と申します。
เฮ้ยครบแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหกูเกลือ โอ้โหอัพให้เป็น5ดาวด้วย ระบบอัปเกรด แต่กูไม่อัพเลยไม่อัปเกรดเลย โอ้โห อัปเกรดเหมือนจะดีนะ
今日はどうしましょう。
เนี่ย อ๋อไม่ใช่ ไหนวะนี่ อัปเกรดเหมือนจะดีนะ แต่ไม่ได้ดีขึ้นเลย เนี่ยแล้ว โคมิยามะก็คือ อะไรก่อน6ดาว ก็คือได้ตัวซ้ำ6ดาว ซ้ำ2รอบ3ตัวออกโอ้ กูจะบ้า เนี่ยอิจิโนเซะน้อง เราไม่ออก เลือกไม่ออก
今日はどうしましょう。
ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ด้วยนะแล้วใครขออะไรมาเนี่ย ยังไม่รับเลยกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์
私
กด subscribe ให้ได้อิจิโนเซะเร็วๆนะครับอวยพรกันด้วย เจอกัน part หน้าบ๊ายบาย
はいはい。誰がいるかい答えてよ。まだのセンスな毎日もしいたら答えてほしい。ねえ、誰がいるって。